ละครจบแต่ความน่ารักความเคมีเคใจไม่จบนะคะ กับพระนางจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรที่ได้พระเอกสุดฮอตอย่างกองทัพพีคประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าสวยมากอย่างมิ้นท์รัญชน์รวี จนทำเอา FC ชาวด้อมพีคมิ้นท์ทั้งฟินทั้งจิ้นกับคู่นี้กันสุดๆค่ะ ยิ่งตอนนี้ความน่ารักชวนเขินชวนฟิน ก็มีมาบ่อยๆ หลายๆ คนต่างจับตารอความสัมพันธ์ที่พัฒนาให้เป็นมากกว่าเพื่อนของพีคมิ้นท์นอกจอกัน แม่แม่แม่ก็ทั้งคู่เขาสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษเลยอันเนอะ ล่าสุดค่ะ ก็มีโมเมนต์ตอกย้ำให้ชวนเขินเข้าไปอีกแล้วนะคะ เมื่อสาวมิ้นท์รันได้ลงภาพและคลิปคู่กับกองทัพพีคในอินสตาแกรมงานนี้ความไวเป็นเรื่องของหัวใจอีกแล้วล่ะค่ะ หนุ่มกองทัพพีคก็เข้ามาคอมเมนต์ชวนจิกหมอนสุดๆค่ะว่า แขนเป็นพ่อฮะ อุยอุยอุยบอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าแต่ว่าแขนเป็นพ่อแล้ว เมื่อไหร่แขนเป็นฟอคะกองทัพพีค